มีคนสอบถามเข้ามาว่าทำสัญญากู้ไปแล้วให้เงินไปแล้วนะครับ มาทราบในภายหลังว่าเฮ้ยทางลูกหนี้ฉันเนี่ยไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดเลย แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าจะฟ้องไปแล้วเนี่ยแล้วมันไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดเนี่ยจะทำอย่างไรดีครับทนายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอบถามเข้ามาก็เป็นเพื่อนของทนายเจนะฮะตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็บอกว่าทางน้องชายของเขาเนี่ยทำสัญญาให้เอ่อทาง เอ่อคนรู้จักกันเนี่ยนะครับ กู้ยืมไปก็เหยียบแสนเลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมาสอบถามผมนะฮะหลังจากที่ทำสัญญากู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าจะต้องการดำเนินการฟ้องแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยเนี่ยจะทำอย่างไรเนี่ยครับ เออนะเออมันก็ไม่แฟร์กับทางเจ้าหนี้นะ ถ้าหากว่ามันไม่มีอะไรให้ยึดนะ ผมก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปดูว่าจำเลยเนี่ยนะครับ เวลาโดนฟ้องไปเนี่ย ถ้าบางคนต่อให้เขาไม่มีทรัพย์สินนะครับ แต่เขายังมีความรับผิดชอบ มีจิตสำนึก ไม่เบี้ยวนะ ยังยึดถือสัจจะวาจาอยู่เนี่ย มันก็เอาเงินเนี่ยมาจ่ายในศาล หรือว่าเซ็นสัญญาทำยอมกันเพื่อผ่อนจ่ายจนกว่าจะครบนะฮะ ลูกหนี้ชั้นดีอย่างนี้เนี่ยมันก็มีนะครับ มันก็มี มันไม่ใช่สักแต่ว่านะ มันจะมีลูกหนี้ที่มันขี้โกงอย่างเดียวนะครับ นะ ทนายเจก็เคยมีสถานะทั้งเป็นเจ้าหนี้แล้วก็เป็นลูกหนี้นะ ตอนที่เป็นลูกหนี้เนี่ย ทนายเจก็ขอผ่อนชำระนะ ก็ก็จ่ายกันไปนะ ก็ ก็ ก็จนกว่าจะครบนะฮะ เราก็ไม่ ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ เอ่อ มีก็ให้ตลอดนะฮะ หรือให้ตามสัญญาที่ ที่กำหนดกันเอาไว้นะฮะ ทีนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยนะ เขาก็มาตัดพ้อว่าเฮ้ยทำไมมันกฎหมายมันเป็นอะไรอย่างนี้นะ ทำไมมันไม่แฟร์กับทางเจ้าหนี้นะ ผมก็เลยถามกลับไปนะครับว่าการที่คุณให้กู้เนี่ยคุณได้ผลประโยชน์อะไรไหม ได้ดอกเบี้ยที่มันเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า หรือเป็นการทำธุรกิจปล่อยดอกหรือเปล่า เขาก็บอกว่าก็ให้กู้ยอดไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ ร้อยละสิบห้าต่อปีไม่เกินนี้นะครับ คำถามต่อมาคือเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือเป็นคนที่เคยมีบุญคุณกันมาก่อนหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่เคยมีบุญคุณอะไรกันมาเลย ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ญาติด้วยซ้ำนะฮะ เป็นคนรู้จักผ่านๆนะครับ อ้าวผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมก่อนที่คุณจะทำสัญญากู้คุณไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนล่ะครับ ว่าเอ่อเขาอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ยนะขนาดคนสนิทกันเป็นญาติกันเป็นเพื่อนกันมันยังบิดเลยฮะ แล้วนี่ไม่สนิทฮะรับรองครับบิดหมดแน่นอนนะฮะ ทำใจเอาไว้เลยนะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านแท้ๆนะฮะ ออกเงินออกไปจากกระเป๋าของท่านเนี่ยมันก็เป็นเงินของคนอื่นแล้วครับ การที่จะไปตามเนี่ยนะฮะมันก็ยากเย็นทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนว่าก่อนที่จะให้กู้เนี่ยนะฮะเขามีทรัพย์สินอะไรให้ยึดหรือมีกำลังที่จะส่งคืนหรือเปล่านะครับนะถ้ามันไม่มีกำลังที่มันจะส่งคืนเนี่ยก็อย่าไปให้กู้ครับง่ายๆฮะคำตอบง่ายๆแต่เมื่อเงินออกไปแล้วก็ต้องมานั่งตามแก้ปัญหาตามตัวสัญญานะครับมีสัญญาก็ดำเนินการฟ้องไปตามสัญญาก็แค่นั้นครับแล้วก็ไปสืบทรัพย์บังคับคดีกันในภายหลังนะครับแล้วก็ก็ถามต่อมาอีกนะครับว่า เอ้ยแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่จ่ายเนี่ยมันจะทำให้เปลี่ยนเป็นคดีอาญาได้ไหมผมก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นการกู้ยืมเงินกันธรรมดานะฮะไม่ใช่กรณีที่แสดงเจตนาฉ้อโกงทุจริตมาตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งการที่ จะบิดให้เป็นคดีอาญาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันต้องมีข้อเท็จจริงอื่นประกอบเช่นนะฮะบอกว่ากู้จะเอาไปทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่ได้เอาไปทำจริงอย่างนี้ถ้ามีข้อเท็จจริงอย่างนี้และมีพยานหลักฐานย้ำต้องมีพยานหลักฐานด้วยนะครับถ้าลำพังกล่าวอ้างลอยๆเนี่ยนะศาลก็จะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยหรือว่าโจทก์นำสืบหลักฐานไม่ถึงนะฟ้องคดีอาญาไปศาลก็ยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงทนายเจไม่แนะนำนะที่จะบิดคดีแพ่งให้กลายเป็นคดีอาญานะครับเอาละนะฮะ ถ้าใครที่มีปัญหาอย่างนี้ต้องการฟ้องลูกหนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ